สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย ผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ มา ถึงแล้วครับ หน้าเทศกาลงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็เวทีคอนเสิร์ตก็รับหน้าที่โดย ไอ เอส สุรินทร์อีกเช่นเคยครับผม แต่ปีนี้ ปีนี้มาชุดใหญ่ไฟกระพริบกว่าเดิมครับนะฮะ ชุดใหญ่กว่าเดิมยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับผมนะ ตู้เบสเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม หืม ค่าละกี่ดอกนับเอา สามชั้น ชั้นละสองสี่แปดไอสองสี่หกแปด สิบสอง เอ้ยสิบสิ ข้างละสามสิบเออ หูหูหูตาบอดแล้วผมนี่ สองสี่หกแปดสิบ ข้างละสามสิบดอกนะครับ อือ เสียงกลางก็ข้างเท่าไหร่เนี่ย สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก เสียงกลางข้างละสิบหก ใบละสองดอก เออสุดจัดเลย งานสุรินทร์บ้านตัวเองเนี่ยลงชุดใหญ่เลยนะครับผมนะฮะ เป็นเทอร์โบครับนะ sub bass เป็นเทอร์โบนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เป็นตู้ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นงานที่สองที่ลงนะครับ งานแรกอยู่ที่ไหลเรือไฟนครพนมครับ แต่น่าจะไม่ได้ลงชุด ใหญ่ขนาดนี้นะครับนะ เออพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะบรรยายเลย เสียงพลังเสียงจะเป็นไง สวัสดีครับ
น้ำปูครับน้ำปู
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูขุมพลังด้านหลังครับด้านหลังขุมพลังอยู่วางอยู่ใต้เวทีด้านหลังตู้ลำโพงนี่แหละนะ ไปดูกัน ตอนนี้ยังเข้าได้ครับผม ดึกๆหน่อยน่าจะเข้าไม่ได้แล้วล่ะนะครับ อือ มุดหน่อยแล้วกัน เออ ผมพลังก็จะเป็น เฮ้ยใครวะ คุ้นๆนั่นนี่ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ยทำไมหน้าคุ้นๆเยอะจังวะ <laughs> เอ้ามาดูขุมพลังครับมุดมุดครับพี่น้องมุด โอ้ เอา โอ้โห ปีนี้เฮียโยใช้ TAFN หมดเลยครับผม แสดงว่าต้องมีอะไรดีนะครับ เดี๋ยวดูสี่ channel กี่แท่นเนี่ยสี่ channel หกนะครับหกแท่น แล้วก็จะมี เก้าศูนย์ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ศูนย์สี่เอ่อห้าแท่น ต่อข้างนะครับผมเนี่ย อันนี้คือต่อข้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวสี่ channel ของอะไรอะที่แกสั่งมาจัดจำหน่ายนะครับนะ อีกสองแท่นนะครับ อันนี้ต่อข้างนะครับพี่น้องดูเอา สุดไม่สุดให้มันรู้ไป อ๋อ เอ้ย เอา เอาทีมอ่า backstage ของปูวงศิษฐ์มาแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนเราตอนอยู่ไหน
ข้างนอก
เคยเหรอสีฟ้าดู เราโจนักน้ำมันเต้าเลยเหรอ เอ้ยสิบสิบเจ็ดเต้าเต้าดิ น้ำ
อ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ แจ่มไหมพี่น้อง โอ้โห หมื่นสี่คิว คิวหมื่นสี่ ข้างละหกตัว เก้าศูนย์ศูนย์สี่ Pro ข้างละห้าครับผม อือหือ เฮียจัดสุดมากเลยนะครับ อ่า มาแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไป ดูตู้ลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะ รถติดลมแน่นอนเลยตอนนี้ นี่ครับ โอ้โห ข้างละสามสิบใบครับบีด เสียงกลางข้างละสิบหกนะ เอา ดูแบบ ภาพมุมกว้างนะครับ เต็มหน้าจออะญะ <laughs> โอ้สุดมากครับ ไอ เอส ลงงานช้างปีนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โห ใหญ่จริงครับเฮียโยจัดเต็มมากเลยนะ เดี๋ยวเรารอดูไฟแสงสียอมกลับคืนนะครับว่าเวทีของ ไอ เอส นี่ไฟแสงสีจะแจ่มขนาดไหนครับตอนนี้ก็ปล่อยกระแสไฟมาแล้วนะครับรอพูดแต่ลมตี ลมแรงมากเลยสุรินทร์วันนี้นะครับ ลมแรงจริงครับ คืนนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตของพงศิษฐ์คัมภีร์ครับนะครับ ทีม backstage ของ พี่ปูเริ่มมา จัดอุปกรณ์แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ฮะ อะไร วันไหน ที่ พนมดงรักกันนะ เอาแล้วเอาเวทีไหนไปลง เอาเวทีไหนไปลง ก็ลงเวทีด้วยไม่ใช่เหรอ เอาหนังอย่างเดียว อ๋อ วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ สิบเจ็ดนี้พรุ่งนี้ เออวันนี้สิบหกเนาะสิบเจ็ดพรุ่งนี้อ่ะ สวัสดีครับ จัดไฟสวยๆให้หน่อยนะวันนี้ ไม่ได้ดู ไอ เอส นานแล้ว มือไฟครับมือไฟ จานเขียว จอ แอล อี ดี เนี่ยของ ไอ เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ครบวงจรครับผมนะครับ กับระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ มาตรฐานนะครับ อีกหนึ่งเจ้าของจังหวัดสุรินทร์นะครับนะ เป็นอะไรที่ perfect มาก เฮียประจำที่ mix แล้วนะครับผมนะ ในช่วงแกลองเสียงนี่แกจะเปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์นะครับผมจะไม่ถ่ายนะ <laughs> อันนี้ก็แค่ให้พี่น้องดูนะครับ ระบบนะครับของเวทีคอนเสิร์ตของงานช้างนะครับปีนี้นะครับว่าเฮียโย ได้อัปเดตอะไรกันบ้างนะครับผมถือว่าอัปเดตพอสมควรครับผม ไม่ว่าจะเป็นตู้เบส power amp นะครับ เรื่องเสียงเดี๋ยวเรารอฟังตอนอ่า sound check ดีกว่าเนาะ รอตอนทำ sound กลอง sound อุปกรณ์ดนตรีต่างๆของวง พงศิษฐ์คัมภีร์ครับของพี่ปูครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็คือพาชมระบบคร่าวๆก่อนครับผมนะ เดี๋ยวยามค่ำคืนเราดูไฟแสงสีเสียงอีกรอบหนึ่งครับอีกสักคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนและกันครับสวัสดีครับ